นี่พันธุ์
อืม
มูซันคิงทดลอง
ครับ
ปลูกเป็นต้นคู่
อืม โอ้ใบอย่างงาม
อันนี้มูซันคิงปกติใบมูซันคิงมันเล็กนะครับ
อืมใช่
มันจะเล็กยอดจะเลื้อยหน่อย
ครับ
อันนี้หมอนทองปลูกเป็นลักษณะต้นคู่
เออ
เพราะพื้นที่เราเหลือจำกัดแล้วนะฮะ
ครับ
ไม่ได้มีเป็น10 ไร่100 ไร่เหมือนเขาก็ต้อง
อืมอืม
ปลูกเพื่อ
ให้สูง
ลองปลูกต้นคู่เพื่อให้ ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ มี
อันนั้น2 ปีกว่า2 ปีนะฮะ
เออ เออ อันนี้ก็กำลังแตก
กำลังแตก
เออ
พองามมัน
อืม
ทิศแล้วก็เอาข้างๆค่อยๆออก
อืม
ตอนนี้เป็นพี่เลี้ยงไปก่อน ที่เมื่อกี้ปีกว่าครับ
อืม ยอดแตกพุ่งสวยมากเลยนะ
นะฮะ
อืม สวย
อาดีมีส่วนไหม
ครับ ต้นสะอาดนะ
สะอาดไหมฮะสะอาดนะ
อืม สำคัญตรงโรคนี่แหละทุเรียนนะ
ครับ
โรคแมลง
ถ้าแข็งแรงโรคจะน้อยผมว่านะ
อืม
ครับหนึ่งทำให้เขาแข็งแรงก่อน อันนี้ครับก็เป็นต้นคู่
โอ้ เนี่ยสวย
เป็นต้นคู่ปีนี้ว่าจะ
อืม
เริ่ม ฝึกทำดอกก่อน <laughs> ถ้าติดก็จะเอาบ้างคงไม่ให้เป็นเยอะ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะปลูก ทดลองทั้งมีทั้งต้นคู่ต้นเดียว
ครับ หมอนเนาะ
ครับหมอนครับอันนั้นมาเปลี่ยนยอดเลยโตเร็วมากครับเป็น โอฉีโตเร็วมากแป๊บเดียวไม่กี่เดือนเป็นขึ้นเป็นเมตรเลยครับ
อืม
นี่ครับ ปีนี้นะครับปลูกเป็น เอามาทาบ
อืม
เอาต้นมาปลูกเลยฮะ
อืม
ต้นโอฉีมาปลูกแล้วก็เปลี่ยนยอดเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นโอฉีเป็นหนามดำเร็วมากเป็น ไม่กี่เดือนนะครับเป็นเมตรเลย
อืม
แตกไม่หยุดเลยฮะ
อืม
ลักษณะโอฉีมันจะเรื่อยๆนิดนึงยอด
ครับ
ต้องคอยตัดคอยแต่งอยู่เรื่อยโอฉี ลักษณะ
ครับ
เริ่มบล็อกยอด
ครับ
เริ่มบล็อกยอดมายงชิด
อืม
ให้เตี้ยลง
ครับ
อีกชั้นหนึ่งให้เตี้ยลง
ครับ
พอบล็อกยอดต่อไปก็ไม่ได้บล็อกหมดนะครับเดี๋ยวตาย
อืม อืม อืม
บล็อกเว้น
อืม
ปีหน้าก็สลับกิ่ง พอพวกนี้ โตแล้วที่ตัดปีนี้
ครับ ครับ
โตแล้วเราก็สลับกิ่ง
ครับ
เพื่อให้ต่ำลงแล้วก็ทุเรียนอีกชั้นนึง คิดไว้อย่างนั้น
ให้ทุเรียนพุ่งขึ้น
ให้ทุเรียน พุ่งขึ้น
อืม
กับกิ่งก้านอยู่บริเวณเงี้ย
ใช่
ช้า
มีแต่คนถามว่าเอ๊ะทุเรียนมันทำไมใบไม่เขียวไม่อะไร สวยเลยนะ ใบ หนาตึกเลย เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียนของครูเบิ้มที่ลับแล โอ้โห สวยงามมากใช้โปรตีนอะมิโน RD251 นะครับ มา 3 ปีแล้ว ช่วยเพิ่มคุณภาพเสริมความแข็งแรง นะครับ ตั้งแต่ต้นเล็ก นะ จนถึงให้ผลผลิตเลย ลดต้นทุน ประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยหมักหรืออะไรต่างๆ ก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ฉีดพ่นครับท่านผู้ชมครับ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ และหยอดโคน 5 ซีซี ต่อ 1 ต้นนะครับ ทุก 15 วัน ไม่ว่าท่านจะปลูกไม้ใบหรือองุ่นพืชทุกชนิดเลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเพื่อเกษตรสีเขียว 1 แถม 1 นะครับ 1 ลังแถม 1 ลังไปเลย จ่ายเพียง 7,200 นะครับ ได้ฟรีอีก 7,200 นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ 0808959244 0808959244 ID Line RD2551 R เล็ก D เล็กนะครับ ไม่มีอีกแล้วโปรแบบนี้นะครับ หมดเขตวันที่ 6 ตุลานะครับ รีบๆสั่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่สุราษฎร์ธานีก็กำลังออกดอกเลยทีเดียว ออกดอกเต็มต้นไปหมดนะครับ แล้วก็มี ช่วงติดผลก็ใช้ได้นะครับ โปรตีนอะมิโน RD251 ช่วงนี้มีโปรพิเศษนะครับ 1 ลังแถม 1 ลัง ติดต่อเข้ามานะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 ตุลา 68 ของเรานี้เอง 0808959244 นะครับ โอ้โห สำหรับทุเรียนนี่ดกมาก ถ้าไม่ใช้แล้วต้องรีบกลับมาใช้ครับ ผิวสวยสะอาด ลูกสวยขายได้ง่าย นะครับ มีเนื้อที่เต็ม มีน้ำหนักลูกต่อลูกเท่ากันเนี่ย น้ำหนักลูกเยอะมาก และที่สำคัญไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า ถ้าท่านใดมีเชื้อรานะครับ ติดต่อเข้ามาเลย ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 หยอด 5 ซีซี ต่อ 1 ต้นต่อ 15 วันนะครับ รีบหน่อยนะครับ ผมดร.กร Sukkasem โปรเพื่อเกษตรสีเขียวครับ สวัสดีครับ